สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผม Small คลิปนี้เดี๋ยวจะมาดู Jax กันฮะเป็น Jax top lane นะเกมนี้เจอกับคาริสตาที่ top lane นะโอ้จังหวะนี้ฮะ Jax เดินเข้าไปในพุ่มนะแล้วเจอคาริสตาเต็มๆฮะกด E ใส่ไปพร้อมกับ trade ไปประมาณสองร้อยได้นะโอ้ คาริสตาไม่ได้แตะตัวเลย แล้วจังหวะนี้ฮะ ว้าวคาริสตาต้องปักวอร์ดนะผมว่าถ้าถ้าจะเล่นเออต้องปักวอร์ด Jax ก็กด E เข้าไปไล่ trade พร้อมกับ auto ไปหนึ่งทีฮะคาริสตาไคแบบกระโดดเข้ามาหา โอเค ว้าว ตัวตีใกล้นะแต่ว่าเล่นแบบไม่กลัวเลยครับว่าเจอตัวตีไกล คาริสตาเจอ Jax นะผมว่าคาริสตาเนี่ยต่อให้เป็นตัวตีไกลผมว่าก็อาจจะเล่นยากอยู่นะ Jax มันสามารถกระโดดเข้าถึงตัวได้อะโอ้แล้วเลเวลสองก่อนนะโอ้ trade แบบหวานเจี๊ยบเลยตอนนี้ Jax เลเวลสองไปที่เรียบร้อยฮะแล้วเหมือนกับว่าจะมีรีซินนะอ้อมขึ้นมา gank ทางด้านหลังฮะ อ่าผมมองว่ายากอยู่นะ Jax ยังมี skill E อยู่เลยแล้วรีซินมาเป็นที่เรียบร้อยฮะคาริสตาตัดใจแทงให้เพื่อนก่อนนะแล้วต้องเดินออกฮะรีซินแปะ Sonic Wave ไปไม่โดนนะ โอ้มากืด เจอพี่ Jax เป็นคาวบอยนะ sidestep หลบอะโอ้มา โอ้คาริสตาเสียเลยจังหวะนี้ พลาดไปนิดเดียวนะพลาดไปนิดเดียว โอ้แล้ว Jax ตัดใจกระโดดใส่คาริสตาคาริสตาต้องกด Exhaust ก่อนนะแล้วแฟดออกไปนอกวง stun ของ Jax ได้นะแล้วดึงหอกกลับมานะฆ่า Jax ไปได้อะว้าว ตัดใจดีละตัดใจดีแล้วที่เข้าไปเพราะว่า ยืนรอเดี๋ยวก็ไม่ได้อะไรอะ มี teleport อะไม่ใช่ปัญหาอะไรแลกกันไปเมื่อกี้นี้ เขาได้กันดูดีนะดูดีแค่ skill ไม่โดนแค่นั้นเองถ้า skill โดนก็คือจบแล้วรีซินก็ไม่ตายเออแค่พลาดแต่ว่าได้ดูดีละดีมากเลยเมื่อกี้นี้ คาริสตาตัดใจซื้อเกราะมาเลยนะโอ้ ไม่แน่ใจไม่แน่ใจว่าจะไปขึ้นอะไรต่อนะแต่ขึ้นเกราะใหญ่บะเอกมาเลยนะคือมันจะขึ้น item ยากนะต่อไปเนี่ย น่าสนใจนะผมว่าคาริสตาเนี่ยน่าสนใจอะการเล่นของเขาแล้วก็การขึ้น item ด้วยอืมมันก็สามารถเล่นได้นะมันอารมณ์คล้ายๆกับเวน top lane นะ อ่าเรื่องของ ซี เอส เนี่ยทำได้โอเคนะไม่ได้ห่างมากครับถ้า Jax รับ wave นี้เนี่ยก็น่าจะ ซี เอส พอๆกันละอืม โอ้แล้วตัดใจกระโดดเข้าไป trade ใส่คาริสตาคาริสตามี ulti เป็นที่เรียบร้อยฮะแต่ว่าไม่มีคนอยู่ด้วยนะ เอาไล่ตีไปฮะ Jax ต้องกด E หันสวนนะแล้ว stun ใส่คาริสตาไปพร้อมกับกระโดดหนีฮะอู้ จะเข้าไป trade นะแต่ว่าคาริสตามันมีเกาะในสี่ประเด็นแล้วมัน trade ยังแรงอยู่นะต่อให้ซื้อ item เกราะมา โอ้ น่าสนใจไหมคาริสตา อัพ skill E ไว้สามขั้นแล้วก็ Q ไว้สามขั้นนะตอนนี้ ยังไม่ได้อาร์ ulti ด้วยอะ โอ้โห น่าจะคาริต้า main นะผมว่า skill เขาแม่นจัดเลยแล้วก็ trade ดีมากเลย ว้าว Jax เสีย E เป็นที่เรียบร้อยครับ wave นี้อาจจะต้องยอมปล่อยนะแล้วคาริสต้าถ่ายเพจยาวๆเลยนะ มาสเตอร์ยีกำลังจะขึ้นมา gank ที่ top lane นะแต่ว่าเป็นมาสเตอร์ยีที่เลเวลสี่นะ ผมว่าอาจจะยากอยู่นะน่าจะโดนคายตาย มาแล้วฮะมาสเตอร์ยีจังหวะนี้คาริสตาเลเวลเจ็ดมาสเตอร์ยีต้องวิ่งหนีก่อนนะไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่แล้วอาจจะนิ่งได้นะ ถ้ามั่วบ้านงานเนี่ยโอ้โห อืม อืมอืมอืมโอเคกด W ทันนะ Jax ออกมาทางด้านหลังนะเป็นคาริสตาที่มีเกาะในสิประเด็น แม่เจ้า คือมันแรงแล้วมันถึกด้วย เชี่ยเขาเอา item โคตรเสียเลยวะแล้ว Jax ตัดใจกระโดดหันสวนนะคาริสตาต้องกด Exhaust ก่อนนะแล้ว Jax เดินหนีมานะคาริสตาตี minion kite มาเรื่อยๆอะ ปาคิวโอ้ มาได้ยิงไงอะโอ้ยเลือดเหลือหนึ่ง คือ Jax เนี่ยมันไม่สามารถ save ได้ไงมันก็ต้องบวกแบบนี้แหละบวกไปเรื่อยๆเออเพราะมันเป็น fighter อะต่อให้มันยืนติดป้อมมันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วอะ โดนแซวในป้อมแบบรัวๆแล้วคาริสตา Jax กด ulti เป็นที่เรียบร้อยนะไล่ตีใส่ไป มา อืมกระโดดหัวอืมเกาะคาริต้าก็พยายาม kite อยู่อืม Jax flash ไปกด skill W นิ่งฮะ นิ่ง ไม่มี exhaust ฮะโดน Jax เคาะเป็นลูกเลยนะ wave กำลังจะดันกลับเข้ามานะแล้วแจ็คก็หมดความอดทนนะแซวบ่อยอะโดนคาริต้าแซวบ่อยนะ หันไปสวนเลยฮะแล้วดูอะ กระโดดสวนเข้าไปทีเดียวโดนคาริต้าไล่ kite กลับมาโดนไปครึ่งหลอดนะ คาริต้า exhaust กำลังจะขึ้นนะ ว้าว โอ้แล้วดูคาริต้าถ่ายเพจอะมาสเตอร์ยีกำลังจะขึ้นมา gank นะตอนนี้เป็นมาสเตอร์ยีที่เลเวลหกนะกด ulti มาเป็นที่เรียบร้อยฮะไล่ฟันไปชงเชงชงเชง อ่ะคาริต้าขายไม่หยุดอะ exhaust ยังไม่ขึ้นนะอีกนิดเดียวสองวิ ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยอะแล้วมีทีมฝั่งสีโอ้โหแฟดมาหักหอกฮะ กลายเป็นในหอกหักเลย โอ้แล้วเหมือนจะมีการได้กันต่อเนื่องนะคาริต้าพยายามที่จะดัน wave แล้ว Jax โดนหอกไปเยอะมากๆอะลีซินยังแปะ Sonic Wave ไม่โดนนะเป็นพิไซร่าที่เข้ามากด skill W แล้วฆ่า Jax ไปได้นะแต่ว่าก็ต้องแลกด้วยชีวิตนะฮะ รีบไปนิดนึงนะรีบไปนิดนึง การ rotate ครั้งเมื่อกี้นี่นะทำให้ฝั่งสีแดงเนี่ยกลับมาเสียเปรียบเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมอร์กาน่าจะมา อ่ารับ wave ที่เลนกลางแทนไซรัสแล้วโดนแคสโซเปีย solo kill ไปด้วย ลีซินะโอ้โหคมเจเลอร์ อ่ะ โอ้ เจียนจัดเอ้าแล้วพี่ Jax ก็ไปฆ่าคาริสตาที่ top lane นะเดี๋ยวขอดูอีกรอบ Jax นะตัดใจ teleport มาที่ top lane นะแล้วคาริสตาเหมือนจะกลับบ้านช้าก็เลยโดน Jax ไล่เคาะไปแค่นั้นเอง เพราะโอ้โห มาแล้ว top lane นะพี่ไซลาถ้าอยากจะลองของใหม่หน่อยนะได้เอเวอร์ฟอร์สมาฮะแล้วกดเอเวอร์ฟอร์สใส่ไปพร้อมกับกด ulti ของพี่ Jax นะรีซีแปด Sonic Wave โดนไซรัสกด skill W ใส่มาเตอร์ยีนนิ่งไปเลยฮะแล้ว Jax ไล่เคาะอยู่ฆ่ารีซินมาได้ฮะโอ้โหแผ่วพราวมากตัวนี้โอ้โห แผ่วพราวมาก เจอไซรัสกด skill W แต่ละทีนี่คือแบบค้างเหลืองอะ Jax ฮะถ่ายป้อมไม่หยุดนะแล้วไซรัสมาเป็นที่เรียบร้อยฮะเลเวล Jax นำอยู่นะไซรัสอาจจะอันตรายฮะต่อให้ score kill เยอะแล้ว Jax ตัดใจก็โดดใส่ไปเลยฮะไซรัสโดน stun นะแล้วหันมากด ulti ของแคสโซเปียฮะ chain ซี ซีไม่หยุดนะ Jax กด ulti สวนกลับไล่เคาะมาดิอืม โอ้โห ห่างเลเวลเดียวอะสู้ไม่ได้เลยอะแปด kill อะ Jax ฮะทำหน้าที่ยืนอยู่ที่ top lane แล้วก็โดดใส่คาริสตาไปฮะคาริสตาโดน stun ใส่ไป โอเคคาริสตาได้ Ruined King มาแล้วนะ เขาขึ้น item แอบสเปซสปาอยู่นะ หรือว่ามันเป็นสูตรเตี๋ยวอะ น่าจะสูตรเตี๋ยวนะ ได้แบบ damage on hit แล้ว Jax teleport ไปที่ bot lane นะลีซินโดนล่ะอ่า คาม่ารู้อยู่อะ stun สายไปลีซินต้องกดแฟดนะ Jax อะไล่เคาะใส่รัวๆพร้อมกับกด ulti แบบ cancel เซียเลยนะแล้วเคาะลีซินตัวระเบิดไปฮะเป็นคาม่าที่ได้ kill ไป มีการบวกกันในป่าคาริต้าคายแบบไม่หยุดนะเพราะมี Black Shield แล้ว Jax ตัดใจกระโดดใส่เคสลินไปแต่ว่าโดน trap นะต้องตัดใจแฟดไปฮะเคสลินก็แฟดหนีแล้ว Jax เหยียบ trap อีกแล้วอะหันมากระโดดใส่คาริสต้าแทนแล้วไล่เคาะไม่หยุดฆ่าคาริสต้ามาได้ฮะ โอ้ แม่เจ้า จะมันโคตรเถื่อนเลยว่ะ Jax อะ ดูบอลเลยนะคาโซเปียหนึ่งห้านะอ้าวมีไหมมีเอาเพย์ไหม แย่แล้วโอ้เสียจัดโอ้โหมากันเพียบ ยังรูดลอดไปได้ คนดึง space ได้แบบดีจัดๆแล้วลีสินะไม่เคยแปะ Sonic Wave โดนเลยเว้ย เอาละพี่ Jax มากดควงผิวสายมองกันหน้า อีกนิดเดียวโอเคสวย ตีไม่หยุด เกิดจากการที่แคสโซเปียหลบ Sonic Wave แล้วก็ตายช้าๆหลบ E ของไซร่าด้วยการกดแฟดอะ ทีมฝั่งตรงข้ามคือนิ่งหมดเลยอะเข้ามันลึกเกินไปแม่เจ้า หนึ่งห้าหนึ่งหกแต่เล่นเป็นอะมันก็ดูมี Impact ป่ะ Jax ตอนนี้ยี่สิบนาทีนะเลนล่างเหมือนจะมีอันตรายฮะไซรัสอ้อมมาทางด้านหลังแล้ว Jax กด skill E ไปเป็นที่เรียบร้อยฮะเลเวลสิบสี่นะแล้วมีลีซินมาด้วยฮะโอ้เอาละ มาละ กด E สวย โอ้ไซรัสกดซอนย่าสวยอะราคามากมารอซ้อนนะให้ก่อของโอ้ อ่า คาริสตาก็มามากันหมดอ่ะ ในเวลาเดียวกันนะที่ทีมฝั่งสีแดงเนี่ยไปมั่วบ้านงานอยู่ข้างล่างนะทีมฝั่งสีฟ้าก็มาเปิดบาลอนกันนะแล้วจิงอ่ะเหมือนจะหลุด position ไปโดน ulti ของมอร์กาน่าต้องแฟดออกมาก่อนแล้วยีครับหมดความอดทนกด ulti ไล่ฟันใส่มอร์กาน่าไปชงเชงชงเชงต้องกด skill W ก่อนนะแคสโซเปียโดน root ของมอร์กาน่าไปนะกด ulti ใส่เคสลินโดนไปเต็มปอดเลยแล้วได้ shutdown มา หนึ่งพัน บาทนะ ทีมฝั่งสีแดงโอ้โหลีซินคม นิ่ง โอ้ เชด โอ้แจ็คก็ teleport มาไซรัสตัดใจกดแฟดมาละแจ็คเป็นคาวบอย แจ็คบอกชิบหายฉายที่นี่ละ โอ้ตามโดนไปสองตัว โอเค นี่ฝั่งสีแดงฮะ ไปต่อเปิดบอลลอนต่อฮะแล้วคาม่า โอ้ย one shot โอเค คือเรื่องล้านเนี่ยผมว่ายังไงทีมฝั่งสีแดงก็ล้านได้อยู่แล้วมีคาริสตาแต่ว่าเรื่องของ damage จะพอหรือเปล่านี่อีกเรื่องนึงนะ โอ้เชี่ยนติจิงลอยมาจากไหนไม่รู้ ไม่เห็นเลือดบาลอนนะทีมฝั่งสีฟ้าเนี่ยก็เลยไม่ได้เข้าไปเช็คอะแต่เลือดบาลอนแบบน่ากินจัด มาแล้วพี่แจ็ค นี่เตะออก บาลอนฆ่ามอร์กาน่าไปได้ฮะ โอ้ปัดตันสาม มาดักอยู่ที่เลนกลางนะแล้วคาม่ากด อาร์ อี ใส่ปลายมอร์กาน่ากด ulti พร้อมกับกดซอนย่านะยีเข้าไปไล่ใส่เคสลินนะ พร้อมกับพี่แจ็คฆ่าเคสลินมาได้กด ulti โอ้ ว้าวโอ้เฮียละเอ้าแต่ละ skill ไปไม่โดน โอ้ยอย่าคนแบก เชด รอดด้วยเหรอ คือเมื่อกี้ทีมฝั่งสีแดงยืนแยกกันไงทีมฝั่งสีฟ้าก็ตัดสินใจเปิดแบบสามต่อห้า แล้วเปิดแบบดีจัดอะ แจ็คขึ้นมาที่ top lane แล้วเจอไซรัสไปนะโจทย์เก่าอะเลเวลยังคงนำอยู่เหมือนเดิมอะไซรัสต้องตัดสินใจหนีนะแล้วจริง ulti มาไม่โดนนะไซรัส พยายามที่จะดูดเลือดสู้นะแต่ว่า ไม่ไหวอะหนึ่งหนึ่งกับแจ็คนี่ไม่มีใครไหวนะ ไอ้สามนิ้วนี่คือแบบโคตรเถื่อนหนึ่งหนึ่งอะ ส่วนคาริต้านะช่วงช่วง teamfight ช่วงกลางๆเกมเนี่ยเริ่มดูจืดละ ดูจืดไปหน่อย แต่โซเปีย โอ้โห เอาแน่เอานอนกับโซนิกเวฟรีซินไม่ได้เลยวะโอ้อาเซียหนึ่งแล้วเพื่อนกู มาแล้วคาริต้าไซ สวยงาม อะ
Been destroyed.
มาแล้วลีซิน ห้าเซียนเยอะไปหมด แจกการเลื่อนโลนะกลับบ้านไปแล้วก็ teleport มาแล้วลีซินตัดใจเข้าไปคุบวงในนะจังหวะนี้โดนคาริต้าดูดขึ้นมาโอเคยังรอดอยู่อะ สวยงามสวยงาม ทีมฝั่งสีแดงนะมายืนดักในพุ่มกันนะแล้วก็โซนแถวบาลอนแล้วมีการ teleport มาทางด้านหลังนะทีมฝั่งสีแดงยังไม่เห็นนะว่ามีการ teleport ลงมาแล้วลีซินแบบ Sonic Wave ไปไม่โดนอีกแล้ววะ โอ้แล้วไกลก็มาคุมวงใน Jax อยู่ข้างหลังอะ โอ้เอาเฉียบมัวไปหมดเลยดูใครดิ อ่ะดูพี่แจ็คโอ้มอร์กาน่าแฟดมากด ulti ใส่นะ Jax ไล่ฆ่าเคสลินนะแล้วน่าจะฆ่าได้อย่างไม่ยากเย็นอะไรเคสลินก็แถบเซียนอยู่นะ หลายๆจังหวะแถบโดนหมดเลยอะโอ้เรารอดมาได้ด้วย โอ้
Blue team double kill. Shut down. Aced.
มึงรอดได้ยังไงวะ
Blue team double kill. Shut down. Aced.
คลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ มาได้ยีนะเนียนนะตัวนี้เนียน